พี่ปอนะพี่ปอทำไมต้องนัดมาร้านธรรมดาแบบนี้ด้วยเนี่ย ดูสิ ขอทานเดินกันให้ว่อนเลย โอ๊ยขัดหูขัดตาจริง เมื่อไหร่พี่ปอจะมาสักทีเนี่ย รอจนเบื่อหมดแล้ว
คุณครับ เสียงหายไปไหนวะเนี่ย สงสัยคอแห้งแน่เลย คุณ
นี่ขอทาน แกกล้าดีไงมาแตะตัวฉันฮะ เห็นไหมว่าเสื้อฉันเลอะไปหมดแล้วเนี่ย
คือเงินคุณครับ
นี่มันเงินฉันนี่ นี่ แกแอบขโมยตั้งแต่ตอนไหนฮะ
ไม่ได้ขโมยครับคุณครับ ผม
อะไรของแก จะแก้ตัวก็แก้ตัวให้มันดังฟังชัดหน่อยได้ไหม
คือว่า คือ
อะไร คืออย่างนั้นแหละ แกรู้ไหมว่าแฟนฉันเป็นใคร นี่ทั้งทำเสื้อฉันเลอะทั้งมาขโมยเงินฉัน เรื่องเนี้ยจบไม่สวยแน่
เอ้านี่คุณ นี่มันน้ำของลูกค้านะคะ
ฉันยืมก่อน เดี๋ยวฉันจ่ายเอง พอดีฉันเห็นอะไรสกปรกสกปรกแถวนี้น่ะ ก็เลยว่าจะล้างให้ซะหน่อย
เฮ้ย คุณ พี่คะ นี่ค่ะ นี่คุณ คุณทำแบบนี้ทำไมอะคะ พี่เขาไปทำอะไรให้คุณอะ
มันทำเสื้อฉันเลอะ แถมยังขโมยเงินฉันอีก โดนแค่เนี่ยยังน้อยไปด้วยซ้ำ
พี่เขาขโมยจริงเหรอคะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ บางครั้งพี่เขาก็เข้ามาซื้อน้ำที่ร้าน แล้วบางทีลูกค้าลืมของเอาไว้ พี่เขาก็เอาไปให้เจ้าของร้านตลอดอะ ฉันว่ามันไม่น่าใช่นะคะ
นี่ เธอเองก็เป็นแค่เด็กเสิร์ฟกล้าเถียงลูกค้าเหรอ แล้วอีกอย่างนะ ไอ้นี่มันก็เป็นแค่ขอทาน เธอจะไปเชื่อใจอะไรมันนักหนา
นี่คุณคะ ถึงจะเป็นวินมอไซค์คนงานก่อสร้างหรือแม้กระทั่งพวกพี่ๆไร้บ้านอะ ถ้าเกิดว่าเขามีเงินเข้ามาซื้อของในร้าน ฉันก็นับว่าเป็นลูกค้าหมดนั่นแหละค่ะ ถึงแม้ว่าของที่เขาซื้อจะไม่ได้มากมายอะไร ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นแค่น้ำเปล่าขวดเดียวก็ตามอะ
กับโจร แกก็จะบริการสินะ
ก็อย่างที่ฉันบอกไงคะคุณลูกค้า ว่ามันไม่น่าเชื่อค่ะ งั้นฉันขอถามคุณลูกค้านะคะ ว่าคุณลูกค้ารู้ได้ไงว่าพี่เขาขโมยเงินของคุณลูกค้าไป คุณลูกค้าได้เห็นกับตาตัวเองหรือเปล่าคะ
ฉันไม่ได้เห็นกับตาตัวเองหรอก แต่ว่ามันมาสะกิดฉัน แล้วฉันก็เห็นว่าเงินฉันเนี่ยอยู่ในมือของมัน
แล้วคุณลูกค้าไม่คิดบ้างเหรอคะ ว่าคุณลูกค้าอาจจะทำเงินนั่นหล่นแล้วพี่เขาก็แค่หวังดีอยากจะเอาเงินนั่นมาคืนก็แค่เท่านั้นเอง
แกเข้าข้างมันงั้นเหรอ
ฉันไม่ได้เข้าข้างนะคะ ฉันก็แค่อยากให้ความเป็นธรรมกับพี่เขาก็แค่เท่านั้นน่ะ เพราะพี่เขาเองก็เป็นคนเหมือนกันกับเรานะคะ
แหม จิตวิญญาณการบริการนี่สูงส่งจังเลยนะ แค่มีเงินซื้อ ก็ถือว่าเป็นลูกค้าแล้วถูกไหม อ่ะ นี่ เอาไปสิ ค่าน้ำที่ฉันยืมเธอมา ไม่ต้องทอนนะ พอดีว่าฉันมีอีกเยอะ งั้นฉันจ่ายเงินเธอไปแล้ว ฉันก็ถือว่าเป็นลูกค้าแล้วใช่ไหม ทีนี้เธอก็ต้องบริการฉันแล้วสินะ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณลูกค้า
งั้นก่อนอื่นเลย ไล่ไอ้ขอทานนี่ออกไปจากนอกร้านซะ ฉันกำลังนั่งรอแฟนฉันอยู่ และฉันไม่สบายใจที่เห็นมันมาเดินป้วนเปี้ยนแถวนี้
พี่คะ เดี๋ยวพี่ไปนั่งในโซนสวนก่อนนะคะ จะได้ไม่มีปัญหากันนะคะ
ใครบอกว่าให้มันไปนั่งที่อื่น ฉันให้แกไล่มันออกไปจากนอกร้านต่างหากล่ะ
คุณคะ ฉันว่าคุณทำแบบนี้มันเกินไปนะคะ ฉันว่าแค่พี่เขาอยู่ห่างๆคุณนะก็น่าจะพอแล้วนี่คะ
นี่แกเลิกเถียงฉันได้แล้วนะ เดี๋ยวฉันหมั่นไส้แกเอามากๆเนี่ย ฉันก็ให้แฟนฉันซื้อที่นี่แล้วก็ไล่แกออกซะหรอก แฟนฉันเนี่ยเป็นถึงประธานบริษัทใหญ่โตกี่แค่ร้านเนี่ยซื้อได้สบายๆอยู่แล้ว
เอ๊ะ ประธานเหรอคะ อย่าบอกนะคะว่าคุณคือแฟนของ
ขอโทษนะตุ๊กตาทำให้รอซะนานเลย
แฟนฉันมาแล้วเตรียมตัวโดนได้เลย
คุณปอคะ สวัสดีค่ะ
อ้าว นี่รู้จักกับแฟนฉันด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ รู้จักค่ะ คุณปอเขาเป็นคู่ค้ากับเจ้าของที่นี่ ฉันก็เลยได้เจอคุณปอบ่อยๆอะค่ะ
งั้นฉันก็ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วสิ
นี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอตุ๊กตา
ก้อยขอทานนี่นะสิปอ มันมาทำเสื้อฉันเปื้อนแถมยังขโมยเงินฉันอีก ฉันบอกให้เด็กเสิร์ฟไล่ ก็ไม่ยอมไล่มันไป
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ
พี่
นี่อะไรปอ รู้จักขอทานนี่ด้วยเหรอคะ
นี่คนนี้เหรอที่เธอบอกว่าเป็นขโมยอะ
ก็ใช่น่ะสิ ไอ้ขอทานขยะเนี่ยแหละ ที่มันทำฉัน แล้วนี่ทำไมปอต้องทำตัวเหมือนรู้จักมันด้วย
ผมขอโทษครับพี่ ผมขอโทษที่แฟนผมเสียมารยาทกับพี่
อะไรอะปอ ไปไหว้ขอทานมาทำไม ตัวเองไปถึงประธานบริษัท เสียศักดิ์ศรีหมด
หุบปาก แล้วเลิกดูถูกผู้ชายคนนี้ได้แล้ว
ฉันไม่แฟนปอนะ
พอได้แล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้ว ถ้าการที่เธอเป็นแฟนฉันเราต้องมานั่งดูถูกคนอื่นแบบนี้เราเลิกกัน
ฮะ
คุณเป็นใครครับทำไมต้องปกป้องผมขนาดนี้ด้วย
พี่คงจำผมไม่ได้สินะครับ แล้วทำไมเสียงพี่ถึงแหบขนาดนี้ล่ะครับ นี่เด็กเสิร์ฟเธอไปเอาน้ำเอาท่ามาให้เขากินหน่อยสิเดี๋ยวตรงนี้ฉันเคลียร์เอง
ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ปอ มาเคลียร์กันเลยนะ ทำไมต้องปกป้องมันขนาดนี้ด้วย มันเป็นแค่ขอทานนะ แล้วกับอีแค่ขอทานทำไมต้องบอกเลิกฉันด้วยอะ
เธออยากรู้มากใช่ไหม ว่าทำไมฉันต้องปกป้องเขา เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง
<coughs>
สวัสดีครับพี่ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
อ๋อเปล่าไม่ได้มีอะไรให้ช่วยพอดีฉันเนี่ยไปคุยงานต่างจังหวัดมาพอดีได้ขนมมาเยอะเลยอ่ะก็เลยว่าจะเอามาฝากนายซะหน่อยเออ
ครับ ขอบคุณมากครับ
อืม
เอ้ย แล้วทำไมพี่ถึงเดินมาล่ะครับเนี่ย เห็นปกติขับเบนซ์มาไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อพอดีเบนซ์มันเสียเครื่องเป็นอะไรไม่รู้ก็เลยเรียกช่างมาเอานี่ว่าจะเรียกแท็กซี่กลับบ้านอยู่
อ๋อครับ
เอ้ยแล้ว นี่นั่งอ่านอะไรอยู่อะเลิกงานแล้วไม่ยอมกลับบ้าน
อ๋อ พอดีผมกำลังหาคอร์สเรียนอยู่อะครับ
คอร์สเรียน เป็นรปภนี่มันต้องเรียนอะไรด้วยเหรอ
อ๋อจริงๆแล้วผมยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยครับพี่ที่มาทำงานรปภนี่ก็ หารายได้เสริมเอาไปจ่ายค่าเทอมอะครับ
เออขยันดีว่ะ แล้ว ลำพังเงินเดือนรปภมันพอค่ากินค่าเทอมอะไรพวกนี้เหรอ
อืม ถ้าทำเต็มเดือนเนี่ยก็น่าจะพออยู่ครับพี่แต่นี่ผมมาทำแค่ไม่กี่วันต่ออาทิตย์ ก็เลย ไม่พอแต่ว่า ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะเลิกใฝ่สูงแล้วก็ ลาออกมาหางานทำดีกว่า
เฮ้ยไอ้น้อง คิดอยากจะเรียนสูงๆมันก็ดี ฝันให้ไกลไปให้ถึงสิวะ แล้วค่าเทอมที่บอกว่าขาดเนี่ยขาดเยอะไหม
ประมาณก็10,000อะครับ
10,000งั้นพี่ขอ QR code น้องหน่อย
เฮ้ยพี่ไม่เป็นไรหรอกครับมันเป็นหมื่นเลยนะผมไม่เอาหรอก
เฮ้ย รับไปเถอะ พี่ชอบคนขยัน หรือถ้าไม่สบายใจเนี่ย คิดซะว่าพี่ให้ยืมระยะยาวก็ได้ ไว้มีงานดีๆทำมีเงินเก็บเหลือๆค่อยเอามาคืนพี่ก็ยังไม่สาย
จริงเหรอครับพี่
มามา
ได้ครับ อ่ะนี่ครับพี่
อืม โอเคพี่โอนไปให้แล้วพี่โอนไปเผื่อๆด้วย13,000เออแล้วเดี๋ยวยังไงพี่ไปก่อนแล้วกันอย่าลืมกินนะอร่อยมากเลย เดี๋ยวไง พี่ไปก่อนเดี๋ยวถ้าแวะมาอีกแล้วมีขนมมีน้ำอะไรเดี๋ยวพี่เอามาฝาก
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่
ตั้งใจทำงานแล้วกัน
มีค่าเทอมแล้วเว้ย เอ๊ะ อยู่ที่นี่หรือเปล่านะ
อ้าวน้องมาหาใครอ่ะ
อ๋อ คือผมมาหาคุณปัญญานะครับไม่ทราบว่าพี่พอจะเคยเห็นไหม
คุณปัญญาเจ้าของเก่าที่เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าเขาโดนโกงจนล้มละลายอ่ะตอนนี้เขาไปเปิดท้ายรถขายของมือสองที่ไหนก็ไม่รู้
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
เอ้า เฮ้ยน้อง มาที่นี่ได้ไงเนี่ย
ผมได้ข่าวว่าธุรกิจพี่
เจ๊งใช่ไหม ก็นะ ก็แย่หน่อยแหละที่ไปไว้ใจคนผิดคนน่ะ ยังไงถ้าน้องจะทำธุรกิจอะไรก็จำไว้ดีว่าคนที่ไว้ใจมันหายากดูคนให้ดี
งั้นยังไงพี่รับเงินนี้ไว้นะครับเงินนี้เป็นเงินเดือนเดือนแรกของผมผมอยากให้ผู้มีพระคุณของผม
น้องเก็บไว้เถอะ พี่ยังพอได้อยู่ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้น
สรุปว่ายังไงพี่ก็จะไม่รับไว้ใช่ไหมครับ
พี่ไม่เอาหรอก ตอนนั้นที่พี่ช่วยไปอ่ะพี่ไม่ได้คิดหวังว่าจะได้อะไรตอบแทนหรอกนะ แล้วก็อีกอย่างพี่ไม่อยากจะให้มันเป็นบุญคุณด้วย
งั้นนี่ครับพี่นำบัตรผม เป็นที่อยู่ที่ทำงานของผมยังไงถ้าพี่ไม่มีทางไปต่อก็มาหาผมนะครับ
โอเค ขอบใจมากนะน้อง
งั้นผมไปก่อนนะครับยังไงขอบคุณพี่มากนะครับที่เคยช่วยเหลือผมขอบคุณจริงๆครับ หลังจากวันนั้นผมก็ไม่เห็นพี่อีกเลย พี่รู้ไหมว่าผมรู้สึกแย่แค่ไหนที่เห็นพี่ต้องอยู่ในสภาพเนี้ย
อย่าคิดมาก ค่อยชุ่มคอหน่อย อย่าไปคิดมากเลยน้อง พี่ช่วยเนี่ย พี่ไม่ได้จะหวังอะไร ถ้าอยู่ดีๆไปให้พี่ทวงบุญคุณกับน้องอ่ะ พี่รู้สึกว่ามันแปลกๆในเมื่อพี่เป็นคนทำให้ชีวิตของพี่ดับเองพี่ก็ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองอะนะ แต่อย่างว่านะ พอคนมันเจ๊งไปแล้วอ่ะความน่าเชื่อถืออะไรมันก็หมดตามไปด้วย มีแต่เสียงติฉินนินทาลอยมา ประมาณว่า ขนาดมันเคยมีบริษัทที่ใหญ่โตมันยังเจ๊งได้เลยและนับภาษาอะไรกับของที่มันเอามาขายก็คงจะไม่มีคุณภาพเหมือนคนขายอะไร มันก็เป็นแบบนั้นมาเรื่อยๆ จน พี่มาอยู่ในสภาพนี้แหละ
ผมว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ ที่ผมต้องช่วยพี่
เฮ้ยน้อง
ผมจะไม่ถือว่าทดแทนบุญคุณพี่ก็ได้ ผมก็แค่อยากจะช่วยพี่ เหมือนกับที่พี่ช่วยผมในตอนนั้น
เฮ้ยน้อง โดนตัวพี่แบบนี้เดี๋ยวสูตรแพงๆเลอะหมด
ไม่เป็นไรพี่ นิดหน่อยเอง เรามาสู้ด้วยกันอีกสักครั้งเถอะนะ
น้ำเน่า <laughs> อย่างกับบทละคร คนรวยช่วยคนจน วันหนึ่งคนรวยตกอับ คนจนก็กลับมาช่วย โอ๊ย ไม่มีหรอกในชีวิตจริงเนี่ย
นี่ตุ๊กตา ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครมีเยอะแยะแค่เธอไม่เคยเห็นเท่านั้นเอง เธอเลิกสักทีเถอะนะไอการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลเนี่ย
แต่ฉันเป็น
เธอไม่ได้เป็นอะไรกับฉันทั้งนั้นแหละ ฉันบอกเธอไปแล้วไง ว่าเราเลิกกัน ไปซะ ไปให้ไกลๆหูไกลตาฉันไป ไอ้คนขี้ดูถูกอย่างเธอเนี่ยอย่ามาอยู่ใกล้ๆฉันเลยฉันรังเกียจขยะแขยงว่ะ ออกไป
เอ้ย ปอ มันดีแล้วเหรอวะที่ต้องมาเลิกกับแฟนเพราะพี่อ่ะ
ดีแล้วแหละพี่ จริงๆอ่ะผมก็ทนเขาไม่ได้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วยิ่งเกิดเหตุการณ์วันนี้ขึ้น ก็ยิ่งทำให้ผมได้เห็นอะไรอีกหลายๆอย่างก็ชัดเจนแล้ว
น้องนี่นะ ได้ดิบได้ดีขนาดนี้แล้วยังไม่ถือตัวอีก พี่ปลื้มใจว่ะที่เคยได้ช่วยน้องไว้
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปคุยเรื่องอนาคตของพี่กันต่อดีกว่าไป
เฮ้ยเดี๋ยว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  เมื่อกี้น้องเลิกกับแฟนแล้วใช่ไหม ก็เท่ากับว่าตอนนี้น้องโสด ถ้าพี่จะบอกว่าพี่จะแนะนำผู้หญิงให้คนหนึ่งจะว่าไง
ใครอะพี่นิสัยดีไหม
คนนี้ไง
ฮะฉันเหรอคะ
คนนี้แหละนิสัยดีสุดๆไม่เคยไล่ฉันออกจากร้านเลย ยังไงลองคุยดูสิ
นี่ ที่จริงอ่ะ ฉันก็เห็นเธอมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ไม่เคยมีโอกาสได้คุยเลย งั้น เย็นนี้เลิกงานเธอว่างไหมล่ะ
ก็ได้ค่ะ ไม่ว่าอะไรหรอกค่ะทำไมหรอคะ
ถ้าไม่ได้ติดอะไรงั้นไปกินมื้อเย็นกับฉันสักมื้อไหมล่ะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเองร้านไหนก็ได้เธอเลือกเลย
โอ้ จะย้ายร้านไปไหนกันเล่า ไอ้ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยก็ร้านอาหารไม่ใช่เหรอ
เออ จริงด้วยนะ
<laughs> เขินละสิ
ทีมงานทะเล้นฟิล์มขอขอบคุณมิตรแท้โลเคชั่นที่ใช้สถานที่ร้าน Hobby House Cafe ในการถ่ายคลิปนี้ ใครที่สนใจใช้โลเคชั่นในการถ่ายหนัง สามารถติดต่อได้ที่เพจมิตรแท้โลเคชั่น ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทะเล้นฟิล์มด้วยนะคะ